โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นแบบว่าเพื่อนๆในกลุ่ม Official เขามานั่งขิงกันใช่ไหมครับว่าเฮ้ยปัจจุบันผมทำชามี่ฮิลได้ดอกละ ห้าหมื่น ก็มีคนมาขิงดอกละ หกหมื่น แล้วนะครับบางคนก็มาขิงดอกละ หกหมื่นเก้าพัน บางคนก็มาขิงดอกละ เจ็ดหมื่น แล้วเนี่ยการที่เราทำตัว support ระดับ เอส อาร์ ก็คือน้องชามี่เนี่ยให้มันฮิวทีละ เจ็ดหมื่น เนี่ยมันทำยังไงวะแล้วตัวมิโมซ่าเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับก่อนที่เราจะไปดูและการเผื่อใครหากลุ่มในส่วนตัวของอากลุ่ม Black Clover นะครับอันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างเข้ามาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยนะครับแล้วก็เผื่อใครหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยนะครับเพราะว่า Maru Shop เนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วก็สามปีแล้วก็บริษัทของเขาเนี่ยรับเติมทั้งตัว Black Clover M Free Fire อาร์ วี และรวมถึง Roblox เผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือ add ไลน์ไปก็ได้นะครับเนาะอ่ะอันดับแรกเลยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันส่งผลต่อ skill เนี่ยเป็นอะไรบ้างบางตัวเป็น Attack บางตัวเป็น M Attack ก็คือ Magic อย่างเช่นชามี่นะครับชามี่เนี่ยการโจมตีธรรมดาของเขาเนี่ยสังเกตครับเป็นทั้ง Attack แล้วก็ Magic Attack ก็คือทั้งโจมตีกายภาพแล้วก็โจมตีเวทแต่ว่า skill ของเขาเนี่ยมันมี Passive ครับก็คือจะฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทขอย้ำของพลังโจมตีเวทพลังโจมตีเวทคือ M Attack หรือว่า Magic Attack เพราะฉะนั้นชามี่เนี่ยเป็นไปได้เล่น Magic Attack ครับแล้วก็มีโอกาสโจมตีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะฟื้นฟูพลังชีวิตของพันธมิตรเนี่ยนะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากพลังโจมตีเวทเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมอาจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีเวทนะเพราะฉะนั้นชามี่มีโอกาสฮิวสองรอบแล้วที่เขาฮิวแรงๆเนี่ยคือ skill สองครับเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตของพันธมิตรเนี่ย สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามพลังโจมตีเวทของชามี่เพราะฉะนั้นง่ายๆครับชามี่ต้องหาพลังโจมตีเวทอย่างเช่นมิโมซ่าเหมือนกันมิโมซ่าเนี่ยการโจมตีเนี่ยนะครับจะฟื้นฟูพลังชีวิตตามพลังเวทแสดงว่าตัวละครพวกนี้เราต้องหาของที่มันเป็นเซตพลังเวทให้เขาใช่ไหมต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยไอเทมในตัวผมเนี่ยยังไม่ได้ full นะครับเพราะว่าผมเพิ่งมาไล่ทำเมื่อวานนะเห็นหลายๆคนเริ่มขิงแล้วผมก็เลยอ่ะงั้นผมมาทำอุปกรณ์แล้วกันอุปกรณ์เนี่ยสังเกตนะครับผมจะเล่นเป็นเซตพลังโจมตีพิเศษบวกพลังโจมตีบวกพลังเวท เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วผมเนี่ยจะเล่นเป็นเซตที่มันเป็นเซตโจมตีนะครับแบบสังเกตผมจะเล่นเป็นเซตพลังโจมตีหลักเห็นไหมแล้วก็พลังโจมตีรอง อ่าผมจะใส่เป็น สอง ชิ้น สอง ชิ้น สอง ชิ้นแบบนี้ สังเกตแล้วก็ผมจะใส่เป็นเซตพลังโจมตีธรรมดาอ่าที่มันบวกพลังโจมตีพลังโจมตีเวท สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วผมจะใส่เป็นเซตความเร็ว แต่การใส่ไอเทมเนี่ยที่มันดีที่สุดสำหรับชามี่ที่ผมคิดว่านะ ที่จะเอาแบบว่าพลังเวทเยอะๆเลยก็คือเลือกใส่เป็นตัวของที่มันเขียนว่าเป็นพลังเวท อย่างเช่นตัวนี้ M Attack เห็นไหมมันเป็นระดับ แอล อาร์ นะ สังเกตนะครับ แต่ว่าไอเทมเนี่ยนะอย่างที่บอกของผมเนี่ยตีบวกแค่ แปด ใช่ไหมเนี่ยบวก M Attack เนี่ย สองพัน ครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ ของระดับ ยู อาร์ เนี่ยเป็น M Attack เหมือนกันอ่าตอนนี้บวก แปด เหมือนกัน แต่ว่าโอ้โห damage หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยกับ ยู อาร์ เนี่ย สองพันหกร้อย เนี่ยต่างกันแบบ แปดร้อย อ่ะ เยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมตีบวกไปถึง สิบสอง เนี่ยน่าจะบวกเยอะกว่านี้ สังเกตผมจะเล่นเป็นพวกอาวุธหลักเลยก็คืออาวุธชิ้นใหญ่ แล้วก็จะมีอาวุธชิ้นรองครับ เห็นไหมอาวุธชิ้นรองเนี่ยคือที่มันใส่สี่ช่อง เห็นไหมมันจะบวก M Attack อันนี้ก็จะบวก M Attack เหมือนกัน แต่ว่าบวก แปด เนี่ยบวก พันหก พันเจ็ดร้อย ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยบวก แปด เหมือนกัน เป็นระดับ แอล อาร์ เหมือนกันนะ แต่บวก สองพันหกร้อย เห็นไหมแล้วก็ผมจะใส่เป็นเซตนี้ เห็นไหมเซตพลังโจมตีพิเศษ เพราะว่ามันดีมากนะครับ แต่ผมยังไม่มีระดับ แอล อาร์ นะ ก็เลยใส่มาแบบนี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตไอเทมที่เราใส่เนี่ยจะเน้นเป็น M Attack ทั้งหมดเลย แล้วก็ Passive เนี่ยเป็นไปได้เนี่ยก็เน้นเป็น M Attack ด้วยก็ได้ หรือไม่ก็ใส่สร้อยครับ มันจะมีสร้อยคอเนี่ยที่เป็นการบวก M Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นระดับ แอล อาร์ เราต้องหามาใส่จาก dungeon นี้ครับ จาก dungeon ตัวนี้ อ่า นี่ครับ dungeon ตัวเนี้ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ย หาพวกแหวน พวกสร้อยอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้แบบว่าพวกไอเทมบวกเนี่ย Magic Attack สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย โอ้โห บวกที เจ็ดแปดหมื่นนะครับ พลังชีวิตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สังเกตครับ เราต้องมาดูตัวละครเราว่าพลังโจมตีเวทของเราเนี่ยเท่าไหร่ พลังโจมตีเวทของชามี่ของผมเนี่ยประมาณ หมื่นหกพัน ซึ่งน้อย บางคนเนี่ยปาไปประมาณ สามหมื่นหกพัน อย่างที่บอกนะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ไล่ทำอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ ให้มันครบ สังเกตว่าผมเนี่ยก็จะทำเป็นเซตสามเซตใช่ไหมครับ ประมาณนี้ อ่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เล่นประมาณนี้ไปก่อนนะครับ นี่เล่นประมาณนี้ไปก่อน สังเกตว่าไอเทมทุกอันเนี่ยต้องเป็น M Attack นะ เป็น M Attack ใส่เข้ามาครับ อ่า อันที่จริงเนี่ย อันที่จริงนะ ผมต้องเปลี่ยนอันนี้ออกเป็นตัวของพลังโจมตีที่มันเป็นแบบว่าเป็นอันยาว เพราะว่ามันจะบวกพลังโจมตีเยอะกว่า แต่ว่าอย่างที่บอกตอนนี้ผมเอามาใส่เป็นเซตให้มันครบเซตก่อน อ่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมเอาผมจะเอาอันนี้ออกนะ แต่ว่าเนี่ยอย่างที่บอกครับ คือเราหาของที่มันเป็นระดับแบบว่าระดับใกล้เคียงกันที่มันเป็นแบบสายที่มันเป็นแบบเอ่อไอตัว หก ช่องเนี่ยมาใส่ยังไม่ได้นะครับ ผมต้องหาแบบว่าอันนี้อ่ะมันไม่มีพลังเวทไงผมก็เลยเอาอันนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยเราต้องใส่อันที่มันเป็นหกเหลี่ยมเนี่ยนะครับหกเหลี่ยมข้างบนเนี่ยอันที่มันเป็นแบบเนี้ยสี่ชิ้น แล้วก็ใส่สี่เหลี่ยมเนี่ยสามชิ้นเป็นสามเซตอ่ามันจะบวกพลังเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะปัจจุบันผมฮิวเลือดดอกละเท่าไหร่ใช่ไหมผมฮิวเลือดดอกประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ประมาณนี้นะครับเนี่ยบางคนที่เขาทำแบบว่าพลังเนี่ยไปแบบเยอะมากๆอย่างที่บอกนะครับพลังเวทไปเยอะมากๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมเห็นประมาณ สามหมื่นหกพัน เนี่ยก็จะฮิวดอกละประมาณ เจ็ดหมื่น นั่นแหละนะครับเนาะของผมทำได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหก อย่างเงี้ยนะครับ M Attack หมื่นหกพัน ผมฮิวได้ดอกประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน สูงสุด สี่หมื่นสามพัน ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะว่าตอนนี้ผมเนี่ยไม่ได้บวกเยอะมากๆ แต่ถ้าใครอยากพลังแบบว่าพลังเวทบวกเยอะกว่านี้ไปที่พรสวรรค์ครับ แล้วไปเลือกตัวนี้ที่มันเป็นบวกพลังโจมตีเวทนะครับเนี่ยอ่า อ่านี่พลังโจมตีเวทครับ สังเกตพลังโจมตีเวทเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับนี่เราต้องเลือกพลังโจมตีเวทตัวนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าต้องเลือกพลังโจมตีเวท เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อปลดล็อก passive ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นเพิ่มความเสียหายกับ buff ก็ได้ หรือไม่ก็เป็นตัวนี้ก็ได้บวกอัตราคีอ่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เอาบวกอัตราคีด้วยก็ได้นะครับนี่เนี่ยเราเอาเป็นบวกพลังเวทบวกอัตราคีอย่างเงี้ยเราได้พลังเวทมาชิวๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกจากตัวนี้เลยครับอ่าปลดล็อกจากตัวนี้เลย หลักๆ คือพลังเวทเรายิ่งเยอะเนี่ยเรายิ่งแบบว่าฮิวแรงนะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเผื่อใครแบบยังไม่รู้ว่าเฮ้ยชามี่มันฮิวแรงเพราะอะไรทำไมบางคนฮิวทีนึงเนี่ยดอกละประมาณแบบว่าโอ้โห เจ็ดหมื่นหกหมื่นเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่าปัจจุบันผมฮิวเลือดดอกละเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะแบบว่าไปลง dungeon อ่า dungeon อันนี้แล้วกันนะครับนี่ dungeon ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าผมเนี่ยฮิวเลือดดอกละเท่าไหร่นะ อ่าเอาแค่แบบชามี่ฮิวเลือดนะเอาแค่ชามี่ฮิวเลือดให้ดูถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ สี่หมื่น กว่าๆ สี่หมื่นเก้าพัน นะ ค่อนข้างแรงและตีธรรมดาเนี่ยฮิวเลือดดอกละประมาณ สองหมื่น กว่าๆครับอ่าเดี๋ยวผมเอา auto ออกแล้วกัน แล้วก็ยามิครับ ultimate ฟันเข้าไปใส่ตัวนี้บัมเข้าไปนะครับไม่ตาย นะแล้วก็ชามี่เดี๋ยวผมจะฮิวให้ดูนะผมจะฮิวให้ดูนะครับอันนี้จริงตีธรรมดาไปก่อนก็ได้แต่ผมจะฮิวให้ดูเฉยฮิวตัวไหนก็ได้นะครับแล้วแต่นะเราจะฮิวมาร์ชก็ได้ บัม อาดอลลาร์สี่หมื่นสองพันนะครับอย่างที่บอกเนี่ยสี่หมื่นกว่า สี่หมื่นสองพันนะมันฮิวแรงตามพลังโจมตีเวทของเราเนาะสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมพลังโจมตีเวทของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณอ่า หมื่นหกพัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะฮิวประมาณ สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นเก้าพัน ประมาณนี้นะครับนี่แหละนะหลักๆเผื่อใครแบบว่าอยากฮิวแรงอ่ะตีธรรมดานะตับตับตับเนี่ยดอกละ สองหมื่น ตีธรรมดาชามี่ฮิวดอกละ สองหมื่น นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยชามี่ตีค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะอันนี้ก็สับไปครับบับเข้ามาแบบนี้นะครับเห็นไหมฮิวเลือดทีเนี่ยดอกละ สองหมื่น เนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าก็คือสุดแล้วเหมือนกัน อ่าประมาณนี้เนี่ยฮิวเลือดเนี่ยถ้าเราอยากฮิวเลือดก็ฮิวต่อแต่ตีธรรมดาเนี่ยถ้าตีสองดอกเนี่ยอ่าดอกละ สองหมื่นสองพัน ดอก สองหมื่นหนึ่งพัน อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมนะครับเนี่ยหลักๆคือผมทำได้ประมาณนี้เผื่อใครอยากทำเนี่ยแนะนำว่าเป็นอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ บวกเซตพลังโจมตีเซตพลังโจมตีพิเศษแล้วก็เล่นเป็นเซตเจาะเกราะหรือว่าเซตความเร็วอะไรก็ได้นะครับแล้วอัพอุปกรณ์ให้เป็นประมาณอ่าเลเวลสิบสองประมาณนี้นะครับแล้วก็เน้นเป็น passive ประมาณพวกบวกพลังโจมตีอ่า Magic Attack ประมาณนี้มันก็จะบวกพลังโจมตีของเราได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเนาะสำหรับแบบว่าถ้าใครแบบอยากอ่าฮิวแรงนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยฮิวฮิวเลือดตัวเดียวเนี่ยดอกละประมาณอ่าสองหมื่นใช่ไหมแต่ว่าฮิวเลือดเพื่อนที่แบบฮิวเลือดทั้งทีมเนี่ยดอกละประมาณ สี่พัน อ่าประมาณนี้นะเผื่อใครอยากจัดตามเนี่ยก็สามารถจัดตามได้นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะเผื่อใครยังไม่รู้ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ